คิดว่าคู่รักที่อยู่ไกลกันนะคะจะรักกันมากกว่าคู่ที่อยู่ใกล้กันจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ เพราะว่าคนรักนะคะที่อยู่ไกลกันนะคะ ก็คือไม่ได้มีเวลาใช้ร่วมกันนะคะ ไม่ได้มีเวลาไปไหนมาไหน ความสัมพันธ์ก็อาจจะลดน้อยลงค่ะ
เราอยู่ใกล้กันทุกวันมันจะไม่เบื่อกันหรอ
ไม่เบื่อค่ะ
โอเคค่ะการที่เราทะเลาะกับคู่รักบ่อยๆเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยมันดีขึ้นไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ดีค่ะ เพราะว่าการที่เราทะเลาะกันบ่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์ของเราก็อาจจะลดน้อยลง แล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะแย่ลงค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าแบบเราทะเลาะกันแล้วมันไม่เข้าใจกันเนาะ
ใช่
การที่แฟนเราเนี่ยชอบกดใจให้ผู้หญิงบ่อยๆเนี่ยแปลว่าเขากำลังเบื่อเราจริงไหมคะ
อาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้ค่ะ เพราะว่าการที่เขาไปกดไลค์ผู้หญิงคนอื่น เขาอาจจะชอบแบบนั้น แล้วก็ชอบไลฟ์สไตล์แบบนั้น แต่ว่าถ้ามีแฟนแล้วก็ไม่ควรนะคะ <chuckles>
แล้วเราหึงไหมคะ
มีบ้างค่ะ <chuckles>
การที่เราเนี่ยจับมือกับแฟนเป็นเวลา ยี่สิบ วิเนี่ยทำให้ใจของเรากับใจของเขาเนี่ยมันตรงกันจริงไหม
ก็อาจจะจริงค่ะ เพราะว่าการที่เราจับมือกันก็อาจจะช่วยกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะ
แล้วตอนนี้มีคนที่จับบ้างไหมนะ
มีแล้วค่ะ
โหยอดเลยคู่ที่อยู่ด้วยกันนานๆนะคะหน้าเขาจะเหมือนกันจริงไหมแบบหน้าเรากับหน้าเขาเนี่ยเหมือนกันจริงหรือเปล่า
ก็อาจจะแล้วแต่คู่นะคะ แต่ว่าบางคนอยู่ด้วยกันแล้วก็หน้าอาจจะคล้ายกันก็ได้ค่ะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าอยู่กับแฟนมานาน หน้าก็คล้ายแฟนอยู่นะคะ <laughs>
โอเคค่ะ ดี เอ มันมันเปลี่ยนไปเลยเนาะโอเคค่ะงั้นขอวาร์ปหน่อยได้ไหมคะ
ไอ จี นะคะ S T A N G T S R ค่ะ
โอเคค่ะไปติดตามกันได้นะคะขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ ซี เจ More ทุกสาขาเลยนะ